คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ชนจะสอนวิธีการใส่ยางยืดนะคะ ตรงขอบเอวกางเกงใน หรือว่าเราทำแขนเสื้อตุ๊กตา หรือว่าเราจะทำแบบถุงมือนะคะ ถุงมือเด็กถุงเท้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถใช้ลายในตัวจักรนะคะ ที่มีไปกับทุกรุ่นเลยค่ะ เรามาเย็บนะคะ ลงลงบนชิ้นงานต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ที่ชนได้พูดไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะคะ ว่าเราจะใช้ลายไหน แล้วเราจะใช้วิธีการเย็บแบบไหนกันค่ะ ตั้งค่าจักรนะคะ ก็คือลายที่ใช้อะค่ะ เราจะใช้เป็นลายตัว ดี นะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าลายซิกแซก นะคะ คล้ายๆเส้นประอะค่ะ ตรงลายตัวนี้ อันนี้มีอยู่ในจักรทุกตัวแน่นอนค่ะอันนี้เราก็เลือกนะคะ ไปที่ลายตัว ดี ได้เลยค่ะ ปรับความถี่ห่างนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ค่ะ อย่าให้มันถี่เกินไป อย่าให้มันห่างเกินไปนะคะ เวลามันย่นเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ แล้วก็ความตึงได้ใช้สี่ปกติได้เลยค่ะ ตีนผีก็ใช้ตีนผีอเนกประสงค์ได้ปกติเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเย็บกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะนำตัวยางยืดนะคะ มาเย็บติดกับตัวชิ้นงานของเราค่ะ ซึ่งยางยืดที่ชนใช้วันนี้ก็เขาเรียกว่ายางยืดตกแต่งนะคะ ซึ่งเขาจะมีความนุ่มนะคะ ไม่ระคายเคืองผิว อันนี้จะเหมาะสำหรับทำขอบเอวกางเกงในนะคะ หรือทำถุงมือเด็กถุงเท้าเด็กนะคะ หรือชุดตุ๊กตาก็ได้ค่ะ อันนี้หรือว่าจะเป็นแขนเสื้อตุ๊กตาก็ได้นะคะ แขนเสื้อที่เราจะเอาไว้ตรงปลายแขนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยววิธีการวางนะคะ ก็คือให้เรานำตัวชิ้นผ้าด้านถูกนะคะ จับขึ้นไว้แบบนี้ แล้วก็รีดนะคะ ตะเข็บ พับลงไปด้านล่างนะคะ ประมาณหนึ่งเซนก็พอค่ะ แล้วก็วางนะคะ เลือกด้านที่นุ่มๆนะคะ ออกนะคะ แล้วก็วางไปลักษณะแบบนี้ เราจะโชว์ขอบยางยืดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเอาลงไปเลยก็ได้นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำตัวชิ้นงานใส่เข้าไปที่ตัวจักรได้เลยค่ะ ให้เราจับได้สองเส้นด้านหลังนะคะ ดึงตอนเริ่มต้นนิดนึงนะคะ ให้เราเย็บยึดติดไว้กับผ้านิดนึงก่อนนะคะ พอเราเย็บยึดติดไว้นิดนึงนะคะ ให้เราดึงตัวยางยืดด้านล่างนะคะ ดึงออกอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องดึงเยอะนะคะ ดึงแค่พอประมาณก็พอนะคะ ผ้าด้านบนนะไม่ต้องดึงนะคะ วางไว้เฉยๆเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับหางด้ายจูงไปด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็หยุดนะคะ แล้วก็ดึงยางยืดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มืออีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ไปจูงผ้าด้านหลังดึงด้วยนะคะ อันนี้ก็คือตัวยางยืดนะคะที่เราเย็บนะคะติดกับตัวชิ้นงานนะคะก็จะมีความยืดอย่างนี้นะคะยืดหยุ่นแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเหมาะนะคะกับขอบเอวกางเกงในนะคะเหมาะกับเสื้อผ้าเด็กได้เหมาะกับแขนตุ๊กตาก็ได้ค่ะลองไปทำกันดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน bernina นะคะในช่องทางของ YouTube bernina Thailand นะคะแล้วก็ในเพจ Facebook ของ bernina Thailand ค่ะถ้าอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะก็สามารถแอดไลน์นะคะ ไลน์ แอท bernina Thailand เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ